ธีสงฆ์ พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานและเจริญพระพุทธมนต์ณห้องสารสินชั้นสองอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แปดนาฬิกายี่สิบนาที ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานในพิธีและนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจเข้าสู่ห้องพิธี พระสงฆ์สมณศักดิ์จำนวนสิบรูป เข้าสู่ห้องพิธี อนุศาสนาจารย์เรียนเชิญประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่หน้าโต๊ะหมู่บูชา แล้วกราบสามครั้ง ประธานในพิธี ถวายพวงมาลัยกรเป็นราชสักการะที่พระบรมรูปจำลองพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ องค์พระบิดาแห่งตำรวจไทย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย และกราบถวายบังคมหนึ่งครั้งไม่แบมือตามลำดับ อนุศาสนาจารย์อาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล ผู้ร่วมพิธีสมาทานศีล เริ่มการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สี่และอุทิศส่วนกุศล แก่อดีตผู้บังคับบัญชาและข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตไปแล้วเจ้าหน้าที่ลาดกุสายโยงแล้วเข้าเทียบผ้าไตรบังสุกุลจำนวนสิบไตร ประธานในพิธีและผู้บังคับบัญชาระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมสิบท่านทอดผ้าบังสุกุล พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุล พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานในพิธี และนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล เริ่มการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ อนุศาสนาจารย์อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ จบแล้ว เจ้าหน้าที่เข้าเทียบเครื่องไทยธรรมและภัตตาหารปิ่นโต นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ และคณะแม่บ้านรวมสิบท่าน ประเคนถวายเครื่องไทยธรรมและภัตตาหารปิ่นโตแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานในพิธีและนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ กรวดน้ำ พระสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ประธานในพิธี กราบพระรัตนตรัย กราบถวายบังคมที่หน้าพระบรมรูปจำลองรัชกาลที่สี่ และกราบลาพระสงฆ์ พระสงฆ์เดินทางกลับ เสร็จพิธี